สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมามามาเฮ็ดแนวกินแลงกับยายนิกเนาะค่ะเนาะ วันนี้ยายนิกจะได้หยังกินวันตีวันนี้นิกจะผัดพริกแกงป่าหมูเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ส่วนผสมก็มีอย่างที่นิกกำลังให้เห็นเด้อค่ะเนาะ อันผักเอียงก็ใส่ไปโลดเด้อพี่น้องเด้อมามาไปเฮ็ดนำกันนะคะผัดพริกแกงป่าหมูเนาะพี่น้องปัจจุบันหมูเจ้าไปใส่ยายนิกหมูนิกหั่นไว้อีกที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาทำกันเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะเพื่อนๆเรามาเริ่มลงมือกันเลยเนาะขั้นแรกก็ เอาพริก แกงป่าลงไปผัดนะคะก็อาจจะมีเสียงจามนิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้องจ๋า สูตรของนิกนี่ง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง นะ หลังจากนั้นเราผัดพริกแกงหอมได้ที่เราก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะพี่น้อง หมูมากหมูน้อยตามใจคนเฮ็ดเด้อค่ะนิกทำกับข้าว ทำทีละเยอะๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า จะได้กินทั้งพรุ่งนี้ ผัดจนหมูมันสุกนะคะผัดให้หมูสุกนะคะพี่น้อง ผัดให้หมูสุกๆเด้อพี่น้องอาหารการกินน่ะ ผัดให้หมูสุกๆจ้า ผัดหมูให้สุกสุกสุกตอนนี้หมูสุกแล้วใช่ไหมคะพี่น้องจ๋า นี่ก็จะใส่มะเขือแล้วค่ะเนาะ มะเขือลงไปก่อนเนาะ ใส่มะเขือลงไป หอมหอมพี่น้องขนาดว่าหั่นในนั้นเนาะค่ะเนาะ ใส่มะเขือ ค่ะพี่น้อง มะเขือสุกแล้วมะเขือสุกแล้วเอายังใส่วัติบัตินี้ก็ ถั่วเนาะค่ะก็ใส่ถั่วลงไป ใส่พริกหวานลงไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่จ๊ะ ส่วนผสมในนี้นิกเทรวมกันไว้แล้วก็มีน้ำปลาซีอิ๊วขาว อ่าน้ำมันหอยนะคะ ก็รสชาติก็ชูรสไม่ใส่จ้ะพี่น้องอยู่นี่มันก็นัวแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่ในนี่ก็นัวแล้ว ค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลเนาะค่ะเนาะน้ำตาลนี้หวานมากหวานน้อยแล้วแต่เด้อจ้ะตะละบานนิกใส่สองช้อน แล้วก็คนค่ะพี่น้องคน คนนะคะ อันเตาไฟบ่แม่นเตาคือบ้านเฮาเนาะพี่น้องโอ้ยแล้วบ่ทันใจค่ะแม่นแก๊สแบบวึมขึ้นโลด ก็คือสิ แซ่บคือสิฮ้อนบึดวัดวึดวัดเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ผัดให้สุกนะคะผัดให้ผักสุกให้ทุกอย่างเข้ากันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะพี่น้อง ผัดให้ผักสุกเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เราก็ชิมค่ะพี่น้องจ๋า ชิมเลยเด้อ อืมแซ่บจ้ะ แซ่บ นะคะ เห็นไหมคะหน้าตาของหมูผัดพริกแกงป่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าผักรวม เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเนาะค่ะแซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง